และคำว่าพี่น้องนี้ โดย หลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยก็กำชับสั่งเอาไว้ นะ ในหลายที่ด้วยกันเช่นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะ วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญามีอะวะลาตะฟัรรกู และสู่เจ้าทั้งหลายจง ยึดเอาสายเชือกของอัลลอฮ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งพา เอาศาสนาของอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ แน่นอนเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ ก็เกี่ยวข้องกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเกี่ยวข้องกับวจนะสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนเมื่อกล่าวถึงศาสนาของอัลลอฮ์ ก็ย่อมมีองค์ประกอบหลักสามประการนั่นก็คืออีมานสองอิสลามสามอิห์ซาน เรื่องของศรัทธา เรื่องของการยอมจำนนด้วยการประพฤติปฏิบัติตาม และเรื่องของการ กระทำ หน้าที่ของความเป็นบ่าวอย่างสวยงามและถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสวยงามทั้งในด้านของวจีกรรมคือคำพูดสวยงามทั้งในด้านของมโนกรรมคือความนึกคิด แล้วก็สวยงามทั้งในด้านของกายกรรมคือการประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าเป็นมาการิมุลอัคลากเป็นมารยาทอันงดงามเป็นจริยธรรม ให้ยึดสิ่งเหล่านี้ เอาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง วะลาตะฟัรรกูแล้วก็อย่าแตกแยกกัน